เร็วๆจะขึ้นวัฒนธรรมแล้วเร็วๆพี่บอลเร็ว
โอ้ยพี่น้อง
ไปถอดงานเร็ว
อันนี้ก็โทรหากัน เขานอนอยู่แหม
เดี๋ยวมันจะไม่ทันพี่แจ๊ค
อะไรปลุกปลุกกันออกฉากเหรอ
บูอ่อนขึ้นโชว์วัฒนธรรมเดี๋ยวนี้จะจักหน่อ้ยละ
โอ ยโอ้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 ยทางนี้ก็โทรหากันพี่น้องเออเออ
ไปโดนโพด
คิดสิกินฮอดกันแฮงเนาะห่างกันบ่ทันพ่อมืออยู่แหมอีโอ้ยผู้ใดโทรหาไผนี่ไผโทรหาไผ
ไม่หนูโทรไปปลุกแก
เหรอปลุกทำไม
บ่ตื่น
บ่โอ้ย
กลัวว่าจะขึ้นโชว์แรกไม่ทัน
คิดถึงเขาละสิ
เปล่า ลุกเลย
คิดถึงเขาละสิได้กำลังใจละสิ
ใส่ทาครีมแล้วทาครีมทาครีมแล้ว
เหนื่อยๆเนาะเออเหนื่อยๆเขาก็โทรหากำลังใจเนาะทุกคน
อะไรนะ
ฮะฮะ อะไรนะพ่นน่ะ
เฮ้ยทาครีมแล้ว
พุ่นน่ะเพิ่นย้านตั้งแต่เฮาได้ยินนำเพิ่นผ่อนเสียงลงว่าซั่น ย้านได้ยินว่าเว้าหยังกันติ พู้น พู้นน่ะ
เอ้า
เออแฟนโทรหาเนาะนอนไปได้ก็ได้ลุกขึ้นมารับโทรศัพท์ เออเขามาขอกำลังใจเพราะเหนื่อยไง ยายีเหนื่อยไงก็เลยมาขอกำลังใจ
อย่า
ยายี
บอกว่า
ยายีเป็นตาเมื่อยกว่าหมู่ที่สุดในโลกมื้อนี้
เป็นยัง
อีหลี
เป็นยัง
เออ
ทำไม
จากอัน ลูกแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วสุดท้ายหมู่เฮ็ดผมก็แล้วสุดท้ายหมู่ บัดนี้หมู่เขาฮ้อนยายีห่มผ้า แล้วก็เดินทางมายายีก็ไม่เคยลงรถเลยค่ะ ไม่เคยลงรถค่ะเขาจอดปั๊มจอดอะไรยีก็ไม่ลงเลยค่ะ
หนูประหยัด หนูประหยัดหนูกลัวตังค์หมด
อ๋อประหยัดเหรออ๋อเลยค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
ใช่ หนูอยากเงินเบิร์ด แม่หันแม่บอกว่าใส่มือละร้อยเด้อแม่ว่า
หมอ อ๋อ เจมบอลบ่ได้ให้เงินมาเลยติ
บอ
โอ้ยไม่ขอเอามาเนาะเดินทางไกลต้องใช้เงินเนาะ
พี่บอลไม่ให้เลย
เออ โอ้ย คิดฮอดเขาโทรส่ำนี้ก็มีแรงใจ
อะไรนะ ยังเลยหนูยังไม่ทันได้กินข้าวเลย
เอ้าก็บ่กินกัน
กินนิดเดียวกินแบบ อันนี้ไหม
กินไม่อร่อยไงไม่ได้กินกับพี่บอลก็กินไม่อร่อยอ่ะอ๋อ น้อง ไม่ได้กินกับพี่บอลเนาะกินไม่อร่อยเลยถ้ามีถ้ามีงานอย่างนี้อาทิตย์หนึ่งนี่ยายีจ่อยกว่าเก่าเลยนะเพราะไม่ได้กินข้าวกับพี่บอลเลยกินไม่แซ่บ
โอ้ โอ้ มันบ่ถือปาก
หรอขา ก็ว่าถือปากถือเอิกถือใจล่ะ
ครับ
อืม
แต่กินแต่ยาอมแต่ว่ายังไม่ได้กินยานะเพราะว่ายังไม่ทันได้กินข้าว
อ่าบอกกันกินยาด้วยน่ารักจังเลยทุกคน
พอลงเหมือนลงจากรถมาแบบคิงหอนบักคักเลยอะ
ที่โฮม
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้เขาหอนว่าจะเจะคล้าของตุ่มผาบัดนี้
เอ้ย
เพราะว่ามันมันหนาวบักคักเลยเมื่อคืนอะหนาวแฮง
เมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนหรือมื้อกลางเว็นนี้
เมื่อคืนเนี่ยที่เรานั่งรถมาหนาวมาก
ตีกูว่ามันกลางเว็นนี่
แต่ว่า
กลางเว็นนี่โอ้ย หนาวอยู่เย็นเย็นอยู่
แต่ว่า มาหอนเราแบบไม่มีเสียงเลยดิ อุ้ยเราจะได้เปลี่ยนชุดแล้ว
อ้ายจัดปั๊มแล้วทุกคน
จอดปั๊มแล้วหนูไม่ได้ หนู
บ๊ายบายเอาความน่ารักมาให้ทุกคนดูนะคะ
แหละ
น่ารักน่ารักค่ะ
แล้วหมูเขาจอดปั๊มบ่เจ้าของบ่ลงเลย